เรามาดูช่วงที่สองนะครับนักเรียน ช่วงที่สองนี้ ก็จะเป็นการ ใช้แอปพลิเคชันนะครับของ Google นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ แอปพลิเคชันที่ครูจะพูดถึงก็คือ Jamboard นะครับ อื่นก็ งานที่ครูให้ทำก็ตอนนี้มีกิติมานะครับ ส่งงานมาให้คุณครูแล้ว อีกอีกสอง รายนั้น ก็ทยอยส่งได้นะครับนักเรียนส่งงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่างก็เข้ามาทำนะครับ อันนี้มาดูนะครับ วิธีการ นักเรียนก็เข้าไปติดตั้งแอปนี้ในมือถือของนักเรียนก่อนนะครับที่เราจะใช้งาน เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ค้นหา Jamboard ก่อนแล้วก็ติดตั้งนะครับ เหมือนเครื่องที่ครูสาธิตให้ดูก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเราก็ต้องติดตั้งแอปตัวนี้ก่อน แอปตัวนี้มีประโยชน์ยังไงสามารถที่จะทำเป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ให้นักเรียน ชวนเพื่อนๆเข้ามาเขียนมาจอยกันนะครับ มาเขียน รูปภาพมาเขียนความรู้สึกอะไรต่างๆหรือวาดรูปนะครับได้ ใช้งานได้ ต่อไปครับหลังจากที่เราติดตั้งแล้วนักเรียนก็ เปิดเข้าไปใช้งานเลยนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์แสดงความคิดเห็นตรงแชทนะครับที่ครูเปิดไว้ให้ว่า เข้ามาชมแล้วชื่ออะไรนะครับเลขที่อะไร เขาก็จะถามว่า ต้องการจะใช้ Jamboard กับอีเมลอะไร ก็คลิกเข้าไปใช้งาน ตอนนี้พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เป็นโลโก้ของเขา ครับ วิธีการใช้งานนักเรียนก็ไปแตะที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็ตั้งหัวข้อด้านบน นะครับ หัวข้อด้านบน ตรงนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะใช้งานก็จะจะเห็นสัญลักษณ์นะครับเป็นรูป ปากกานะครับให้เรา ใช้งาน นะ ในงานที่จะให้นักเรียนทำนี้ให้นักเรียนนะครับ เขียน ชื่อ นามสกุล นะครับ แล้วก็ รูป รูปหนึ่งรูปจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยง เป็นรูปวิว ที่นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ วาดมานะครับ ขั้นตอนเราก็เขียนก่อนนะครับ นี่ครูจะยกตัวอย่างนะครับ ก็เขียนชื่อ แล้วก็ ดูสัญลักษณ์นะครับเราใช้ มีสัญลักษณ์อะไรบ้างให้เราใช้งานได้นะครับดูสัญลักษณ์ จะเป็นสติกเกอร์เป็นแคมเมล่าสติกเกอร์ไหม นะครับ จะ add อะไรลงไปเราก็สามารถพิมพ์ได้ ครับ มีครูพิมพ์ test นะครับแล้วก็ทำเครื่องหมายถูก นี่ครับ พิมพ์อะไรได้อีก ใส่อะไรได้อีก ใส่ image ก็ต้องอนุญาตให้เขาก่อนเราจะเอา image อะไรมาใส่ในนี้ครับ ครูก็เอา image เมื่อกี้แคปหน้าจอห้องเรียนนี่ครับเอา image มาใส่ได้ด้วย ครับ ใส่อะไรได้อีก ใส่แคมเมล่า หรือเลือกในสติกเกอร์เรานะครับ พอนักเรียนเขียนชื่อใส่ข้อความอย่างนี้ นะ หรือเราพิมพ์อะไรผิดเนี่ยเราก็จะมีสัญลักษณ์ให้ดูนะครับเป็น เป็นตัว สามจุดนี้นะครับคือเราสามารถที่จะลบได้หรือทำซ้ำได้ ครูจะลองทำซ้ำคำว่า test นี้ดูนะครับ นักเรียนก็กดเป็น duplicate เมนูที่สองนี่นะครับปึ๊บ ก็จะมีคำว่า test ขึ้นมา ตัวนี้ซ้ำกัน ได้เลื่อนได้นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ นักเรียนก็ คลิกที่ปุ่มสามปุ่มด้านบน นะครับ เขาสามารถที่จะ แชร์ออกมาเป็น D P P D ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับใช้งาน หรือแชร์ให้คนอื่นทำงานช่วยเราก็ได้ในตอนนี้ครูจะให้นักเรียนใช้เมนูคำว่า Share Jam and พี ดี เอฟ นะครับตัวที่สามนี้นะครับ นี่แชร์ออกมาแล้ว แต่นักเรียนก็ แชร์ไปที่ไหน ก็ส่ง มาที่ อีเมลนะครับ เห็นไหมครับพร้อมที่จะส่งแล้ว ส่งถึงใครล่ะข้างล่างนี้เป็นอีเมลของคุณครู ส่วนข้างบนจะส่งถึงใครเราก็พิมพ์ลงไปเหมือนที่นักเรียนส่งเมลให้ครูนะครับ ละหารวิทย์ สองพันสิบหก ตัวนี้นะครับ แอดไซน์ อ่าแต่ถ้านักเรียนเคยติดต่อครูแล้วมันก็จะไม่ต้องถามอะไรอีกแล้วนะครับ สองพันสิบหก อ่า นี้นะครับ อ่ามันมาแล้วนะครับ นักเรียนก็ส่งเข้ามาให้ครูเลย ที่อยู่ไม่ถูกต้องนะครับลบออกก่อน นะครับ คลิกแล้วก็ส่ง บอร์ดที่นักเรียนทำนี้ก็จะส่งงานถึงคุณครูทางอีเมล นะครับ ไม่น่าจะยากสำหรับนักเรียนของครูนะการใช้ Jamboard นะครับ ในช่วงที่สองนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ